สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอเจอกันวันพฤหัสบดีที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับช่วงนี้เดี๋ยวไปลุ้นไปเชียร์ไป preview ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปก็เข้าสู่ช่วง FIFA Day นะครับ เลือกเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปคู่ระหว่างฮอลแลนด์กับโปแลนด์มาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับคู่นี้คิกออฟตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงก็เหมือนเดิมนะครับฝากกันไว้ด้วยใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันนะฮะสอบถามข่าวคราวฟุตบอลเข้ามาแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะก็ติดตามได้ตามหน้าจอเลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าเก้า นะครับกลุ่มนี้กลุ่ม G นะครับฮอลแลนด์กับโปแลนด์แต่ว่าจ่าฝูงเนี่ยเป็นฟินแลนด์เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยแข่งไม่เท่ากันฟินแลนด์แข่งอ่าสี่เกมฮอลแลนด์สองเกมโปแลนด์สามเกมลิทัวเนียสามเกมแล้วก็มอลตาสี่เกมเพราะว่าช่วง FIFA Day ที่ผ่านมาก่อนนั้นเนี่ยทีมที่ไปลุยภารกิจยูฟ่าเนชั่นลีกในรอบสุดท้ายก็ได้เล่นไปนะฮะส่วนทีมที่ไม่ไม่ได้ไปเล่นเนชั่นลีกที่ตกรอบไปแล้วก็ qualify ฟุตบอลโลกส่วนฮอลแลนด์ก็เช่นกันแล้วก็มีภารกิจในการไปเล่นเนชั่นลีกก็เลยทำให้โปรแกรมแข่งน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นจ่าฝูงก็เลยเป็นฟินแลนด์แต่ผลงานของฮอลแลนด์ในสองเกมที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าดีมากๆเกมรุกโหดมากแล้วเกมรับแน่นปึกครับก็มีชนะทางด้านฟินแลนด์ สองศูนย์ นะครับแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะมอลตาไป แปดศูนย์ ยิงไปได้สิบประตูครับยังไม่เสียเลยส่วนโปแลนด์เกมแรกเนี่ยชนะมอลตา สองศูนย์ นะครับแล้วก็ มีบุกไปแพ้ฟินแลนด์ หนึ่งสอง นั่นแหละก็เลยทำให้ฟินแลนด์ขึ้นไปเป็นจ่าฝูง Head to Head สถิติการเจอกันของคู่นี้ครับทุกถ้วยทุกรายการ ห้า เกมหลังสุดทั้งยูฟ่าเนชั่นลีกหรือว่าฟุตบอลยูโรฮอลแลนด์ผลงานก็ต้องว่าข่มทางด้านโปแลนด์พอสมควรนะครับห้าเกมที่เจอกันฮอลแลนด์ชนะได้ไปถึงสี่เสมอหนึ่งไม่แพ้เลยนะครับโรนัลด์คูมันชุดนี้เน้นแน่นอนนะครับเพราะว่านักเตะเนี่ยก็เลือกตัวที่ดีที่สุดเข้ามา เล่นในรอบคัดเลือกครั้งนี้ประตูก็มีทางด้านแฟร์บูเกนเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งนะครับส่วนแนวรับเนี่ยนำทัพมาโดยเฟอร์จิลฟันไดตัวเลือกเพียบเลยฟันไดมีเดอะฟลายดุมฟริสนาธานอาเก้มัตไชเดลิกยูเรนทิมเบอร์มิกกี้ฟานเดเฟนแล้วก็ฟานพอลอ่าแยนฟานพอลไฮเกน คือชุดเนี้ยของฮอลแลนด์เกมรับที่เลือกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีจากเกาโชมาสองตัวคือเดอะฟลายนะครับจากอินเตอร์มิลานแล้วก็ดุมฟริสนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่าอย่างเฟงกี้เดยองนะครับซาฟี่ซิมมอนมีทียานี่ไรเดอร์กาเฟนแบกอ่าแล้วก็รวมไปถึงทางด้านคูปไมเนอร์ก็ติดมาด้วยชุดนี้นะครับส่วนเกมรุกก็เป็นส่วนผสมระหว่างพวกดาวรุ่งและก็จอมเก่านำทัพมาโดยโคดี้กักโปเบมฟิสเดปายวาลเวคฮอตดอนเยลมาเล่นอ่าแล้วก็จัสตินไคเวิร์ดนะครับอ่ะก็มองในมุมของการเล่นในบ้านชุดนี้นะครับของฮอลแลนด์ถึงแม้ว่าโปแลนด์จะเป็นทีมใหญ่แต่เวลาเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นฮอลแลนด์ที่ค่อนข้างจะดูดีกว่าแล้ววันนี้สำคัญตรงที่ถ้าชนะจะเก็บไปได้เก้าแต้มจบ FIFA Day ล็อตนี้อีกสองเกมนะครับฮอลแลนด์ถ้าผลงานดีนะครับเดี๋ยวเจอโปแลนด์เสร็จจะเจอลิทัวเนียถ้าเก็บชัยชนะได้หมดโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก็ถือว่าสูงนะครับอ่ะ qualify ฟุตบอลโลกในโซนยุโรป ใครเป็นแชมป์กลุ่มเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายเลยนะครับวันนี้เลือกทางด้านเจ้าบ้านฮอลแลนด์ครับชื่อว่าน่าจะเปิดหน้าแรกเปิดหน้าลุยเข้าใส่ทางด้านโปแลนด์นะสุดท้ายแล้วความเก่าความเขี้ยวแล้วก็การเล่นในบ้านของเนเธอร์แลนด์ของฮอลแลนด์เนี่ยน่าจะชนะโปแลนด์ได้เงื่อนไขคือต้องการยิงสองลูกผมเชื่อว่าน่าจะทำได้คู่นี้ให้เชียร์ไปที่ทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ผมไปที่คัดเลือกฟุตบอลโลกในโซน อเมริกาใต้นะครับเกมระหว่างอุรุกวัยกับเปรูคู่นี้เชียร์เจ้าบ้านอ่ะทีมจอมโหดอย่างอุรุกวัยน่าจะชนะเปรูไปได้แบบสบายๆนะครับสองคู่สองโซนครับค่ำคืนวันพฤหัสโซนยุโรปให้เลือกเชียร์ไปที่ฮอลแลนด์นะครับส่วนโซนอเมริกาใต้เชียร์ไปที่อุรุกวัยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่ช่วงโปรแกรมฟุตบอลทีมชาติกันละ หลังจากช่วงต้นสัปดาห์ก็เงียบเหงากันหน่อยนะครับ วันนี้ทีมชาติจะกลับมาลงเตะทางฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกับโซนอเมริกาใต้นะครับ วันนี้โซนยุโรปก็จะไปลัดเลาะเก็บตกความพร้อมของบัลแกเรียกับสเปน ส่วนในโซนอเมริกาใต้นะครับ ไปดูคู่ของโคลอมเบียเจอกับโบลิเวียครับ ไปดูโซนยุโรปกันก่อนนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเกมแรกของทั้งคู่นะครับ คืนนี้ลงเตะ หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นการแข่งขันในกลุ่ม E บัลแกเรียเจอกับสเปนครับ ก็บัลแกเรียเองอุ่นเครื่องมาสองนัดช่วง FIFA Day รอบก่อนหน้านี้ครับในเดือนมิถุนายนก็ฟอร์มแย่นะครับตามเดิมคือเล่นในบ้านเสมอไซปรัส แล้วก็บุกไปเยือนแพ้กรีซขาดลอยศูนย์ประตูต่อสี่ฟอร์มการเล่นณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่น่าไว้อกไว้ใจครับ ประกอบกับนักเตะชุดนี้เนี่ยบอกกันเลยว่าไล่รายชื่อชุดล่าสุดเนี่ยไม่มีนักเตะคนไหนเลยที่ค้าแข้งอยู่ในห้าลีกชั้นนำของยุโรป ก็ลองบอกบอกได้ว่าเป็นช่วงตกต่ำขาลงยาวๆเลยนะของทีมชาติบัลแกเรียผิดกับสเปนครับ อันนี้คือสุดยอดทีมที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับกำลังโลดแล่นได้แบบน่าสนใจมากๆ ใน FIFA Day รอบที่แล้วเดือนมิถุนายนเนี่ยไปเล่นเนชั่นลีกนะครับแล้วก็ไปเอาชนะ ฝรั่งเศสสุดมัน ห้าสี่ แต่ว่าน่าเสียดายนัดชิงเนชั่นลีกเนี่ยไปแพ้จุดโทษโปรตุเกส สองประตูต่อสาม นักเตะชุดนี้ครับถ้าให้ไล่รายชื่อเอาแบบคร่าวๆนะลามินยาเมา นิโก้วิลเลียม ดานิโอโม เปดรี มิเกลเมริโน แล้วก็มาตินซูบีเมนดี้ นี่คือแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ ก็ต้องได้บอกว่ากำลังสุดยอดมากๆ เหนือกว่าทุกอย่างครับ ถึงแม้ว่าจะบุกมาเยือน คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะ ต้องบอกได้ว่า บัลแกเรียไม่มีอะไรสู้สเปนเลยครับ อาวุธในมือถือว่าถ้าวัดกันนี่คือคนละเกรดเลย เพราะฉะนั้นสเปนครับวันนี้จะบุกเอาชนะบัลแกเรียได้แบบสบายๆ และเชื่อว่าน่าจะเห็นสกอร์แบบขาดลอยได้เลยครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปกันที่โซนอเมริกาใต้นะครับ อันนี้จะลงเตะในช่วงเช้า หกโมงครึ่งหรือว่าเช้าวันศุกร์ โซนอเมริกาใต้เนี่ยทำการแข่งขันกันเกือบจะสุดทางละ เหลืออีกสองนัดสุดท้าย วันนี้นะครับเป็นนัดรองสุดท้าย โคลอมเบียครับทีมอันดับหกของตารางเจอกับโบลิเวียทีมอันดับแปด อันดับเนี่ย อาจจะดูใกล้กัน แต่ว่าสถานการณ์การเข้ารอบเนี่ยต่างกันเยอะ ซึ่งโคลอมเบียเนี่ยเหลือสองนัดสุดท้าย วันนี้ข้อแม้ง่ายๆเลยครับ เล่นในบ้านถ้าชนะได้ไปฟุตบอลโลกเลย นักเตะชุดนี้เนี่ยหลุยส์ ดิแอส ดาวเตะคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิกมีฮาเมส โรดริเกส ตัวเก่าประจำทีมชาตินะครับเจลสันเลอร์มาจากคริสตัลพาเลซและก็ดานิเอลบุนยอสนะครับจากพาเลซเหมือนกันก็เป็น เกรดนักเตะที่โคลอมเบียดูดีกว่าเยอะ เพราะว่าโบลิเวียเองเนี่ยเป็นที่ทราบมาดีว่าถ้าไม่ได้เล่นในบ้านที่กรุงลาปาสหรือว่าสนามที่มันสูงกว่าระดับน้ำทะเลเยอะๆเนี่ยก็จะไม่เป็นชิ้นเป็นอันอยู่แล้ว เวลาออกไปเยือนในระยะหลังเนี่ยใช้คำว่าแพ้สบาย <coughs> อุดก็เอาไม่อยู่ครับ เกมเยือนสี่นัดหลังเนี่ยโดนอาร์เจนตินาไปหก เจอเอกวาดอร์ไปสี่ เจอเปรูไปสาม เจอเวเนซุเอลาไปสอง ก็จะโดนประมาณนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโคลอมเบียเล่นในบ้านชนะไปฟุตบอลโลกเลยบรรยากาศการเฉลิมฉลองชนะให้มันขาดลอยชนะให้มันสวยงามแล้วคุณได้เฮไปฟุตบอลโลกเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นบอลมีงานในเกมวันนี้ด้วยนะครับดูแล้วโคลอมเบียครับจะปิดจ็อบไปบอลโลกด้วยการปูพรมถล่มเอาชนะโบลิเวียได้แบบขาดลอยครับและนี่คือทั้งหมดของฟรีฟุตบอลในวันนี้แล้วนะครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับอ่ะคลิปวิเคราะห์จารย์ฟุตบอลครับ ติดตามกันกับผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ เจอกันทุกวันช่องนี้ครับ ผมแชมป์พุทธคุณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ อัดคลิปวิเคราะห์จารย์ฟุตบอลนะครับ ที่ลงเตะในยามค่ำคืนนะ มาเสิร์ฟให้กับทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ ขอฟุตบอลนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยละกันนะครับ รับข้อมูลคู่ที่จะวิเคราะห์วิจารณ์เผื่อได้ติดตามชมติดตามดูก็จะได้ดูอย่างมีข้อมูลละกันนะครับ พักไปหนึ่งวันนะครับ วันนี้กลับมาเป็น FIFA Day นะครับ ก็ FIFA Day เนี่ยเดี๋ยวผมเอา เอาไทยกับฟิจิด้วยในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเตะกันช่วงค่ำนะครับ แล้วก็สองทุ่มตรงนะครับ คืนนี้แล้วก็ข้ามไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปแล้วกันนะครับผมเลือกคู่จอร์เจียกับตุรกีแล้วกันนะครับ วันนี้ฝากไว้สองคู่เหมือนเดิมทุกท่านติดตามกันอยู่ครับ ก็อย่างที่บอกครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าจะฟังนะครับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์จากกูรูชื่อดังหรือว่าผู้บรรยายกีฬาชื่อดังระดับประเทศคนอื่นๆเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องบอลวันนี้ได้นะครับ ทางช่องทาง TikTok หรือว่า ทาง YouTube ก็ตามนะครับ แล้วก็ หรือว่ากลุ่มไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ แอดไลน์เข้ามาจะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับ ทีมงานเองเนี่ยก็เรียกว่าคุณภาพครับ ทั้งในเรื่องข้อมูลสถิติความเคลื่อนไหวชี้ทีเด็ดฟันธงอะไรต่างๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยกับทีมงานแบรนด์ของบอลวันนี้นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยที่ไลน์แอด แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ Kings ครับก่อนทีมชาติไทยของมาซาทาดะอิชิอิได้รับความสนใจล้นหลามนะครับที่การเดินทางไปที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วผมก็ยังมองว่าไอ้ความ fever เนี่ยแหละจะเป็นพลังแรงใจให้กับนักเตะไทยที่จะลงเล่นนะครับความเขี้ยวของไทยก็ควรจะดูดีกว่าฟิจิ ทีมเยือนอยู่แล้วนะครับกัปตันทีมชนาธิปสงกสินสุภโชคสารชาติเจริญศักดิ์วงกรนั่นจะเป็นสามประสานเกมลุกหน้าเป้าอาจจะเป็นปรเมศอาจวิไลไหมหรือ ธีรศักดิ์เผยพิมายธีรศักดิ์อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนนะครับก็ก็น่าจะประมาณนี้นะครับโดยมีพวกธิติพันธ์พ่วงจันทร์ พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลพีระดลฉ่ำรัศมีนะครับเป็นห้องเครื่องตรงกลางอีกคือถือว่าผู้เล่นกลุ่มแรกอะโอเคครับอยู่ที่อิชิอิเนี่ย เอาผลการแข่งขันกับผู้เล่นกลุ่มแรกเนี่ยผมว่าผ่านนะครับแต่ว่าจะมีสลับสับเปลี่ยนกับผู้เล่นชุดสองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อความสดหรือเพื่อทดลองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในในฐานะที่เป็นฟีฟ่าเดย์เนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่ต้องบอกว่า ถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเนี่ยแฟนบอลก็อยากเห็นเรากลับมาคว้าแชมป์ให้ได้นะครับส่วนทางฟิจิครับคุณซิบิลอฟเชอร์แมนนะครับจริงๆเท่าที่ เห็นแล้วก็เตรียมการของพวกเขาเนี่ยรอยเชอร์แมนมักจะเล่นระบบ สี่ สี่ สอง นะครับก็เล่นปีกสองข้างเลยนะครับมีลาตูวานายวาลาในวารูนะครับเป็น playmaker นะครับแล้วก็ริมเส้นใช้สตาริกิฮิลส์นะครับส่วนคู่หน้าเป็นใหญ่แล้วก็แข็งแล้วก็เร็วด้วยนะครับโทมัสดันกับคริสโตเฟอร์วาซาซาร่านะครับแต่ก็ยังเป็นคุณภาพที่ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่มืออาชีพไม่ใช่ได้เล่นกับลีกอาชีพขนาดนั้นนะผมมองว่ายังไงไทยก็ผ่านนะครับจะเอาชนะฟิจิได้แบบแบบขาดลอยแล้วกันครับในเกมนี้ครับส่วนจอร์เจียกับตุรกี นะครับ รอบคัดเลือกของยุโรปเนี่ยนะครับก็ ตุรกีดีอยู่แล้วครับแต่จอร์เจียจุดเด่นคือวันนี้คือได้เล่นในบ้านเพราะฉะนั้นถ้าจอร์เจียอยากจะไปลุยฟุตบอลโลก พวกเขาเพิ่งประสบความสำเร็จกับการได้ไปลุยฟุตบอลยูโรอ่ะแล้วก็เล่นได้ดีอ่ะไอ้พวกไอ้พวกดัชวิลลี่ต่างๆอ่ะมาต่างๆเนี่ยนะครับก็ก็เลยคิดว่ากลุ่มตัวผู้เล่นจากชุดเดิมๆเนี่ยที่จะไป ที่มาจากชุดยูโรเนี่ยผมว่ามันยังประคองในการคัดเลือกไปฟุตบอลโลกได้และพวกเขาเล่นเกมรับเหนียวแน่นนะครับเกมนี้กุนซืออย่างวิลลี่ซายอครับก็จะวางตัวหลักๆอยู่กันครบแล้วครับตัวรุกก็จอร์จิมิคาตาเซ่ควิชาควาลัสเคเลียโอตา คิเตชวิลลี่ประตูก็จากลิเวอร์พูลครับจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับรวมไปถึงห้องเครื่องอย่างจอร์จี้โคโชลัชวิลลี่นะครับตอนบรรยายโคตรลำบากปากเลยฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวหลักๆที่เล่นมาจากยูโรชุดที่แล้วนะครับตุรกีวิเชนโซมอนเตล่าครับแน่นอนสตาร์ดังๆอ่ะนะครับ เกมรับอับดุลเคลิมบาดักชีอยู่นะครับตัวรุกก็อาดากูแลเคนานยิวดิกเคเลมอักตูโคกูฮาคานชันฮาโนกูอยู่กันครบแล้วครับแต่วันนี้ผมว่าไปเกมเยือนผมว่าเหนื่อยหน่อยครับมีโอกาสที่ตุรกีจะไม่ชนะนะครับแล้วก็โอกาสออกเสมอค่อนข้างที่จะสูงและผมยังแอบมองว่าถ้าจะมีผู้ชนะจะเป็นจอร์เจียเจ้าบ้านครับคลิปนี้ฝากไว้สองคู่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ